จำนวนปริมาณลิงประจำปีพ.ศ. 2566 นะครับบริเวณนี้มีลิงอาศัยอยู่ประมาณ 2,200 กว่าตัวเลยทีเดียวครับ ค่อยๆเพิ่มจำนวนเยอะขึ้น
จำนวนขึ้นเยอะขึ้นครับอย่างหลังคาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะใช้อย่างกับสงครามอะถ้าเราไม่นั่นมันก็ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเนี่ยอย่างงี้กระจกแตกโดดเดินเนี่ยดู
โอ
โอ้้รถลาเนี่ยจอดได้ที่ไหน มันกัดกระจุยหมดอะ
คือจะอุ้ยคือจะอุ้ยคือจะอุ้ย เห็นไหม
เอาไปแล้ว
เห็นว่าเนี่ยมันเป็นนักล้วงกระเป๋าชั้นหนึ่งเลยล่ะต้องระวัง
ด้านหลังของผมคือพระปรางค์สามยอดนะครับสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีก็ว่าได้แต่มาในวันนี้ครับปัญหาเรื้อรังคือแทบจะถูกลิงยึดครองพื้นที่กันจนหมดแล้วบริเวณนี้ทำมาค้าขายลำบากมากครับหลายๆคนอพยพย้ายถิ่นออกไปบริเวณอื่นทำไมลิงถึงมาอยู่ที่พระปรางค์สามยอดหรือบริเวณใจกลางเมืองลพบุรีได้มากขนาดนี้เรื่องนี้ต้องรู้มีคำตอบให้กับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าในอดีตนะครับลพบุรีเป็นเมืองที่ค่อนข้างคึกคักโดยเฉพาะกับรอบๆพระปรางค์สามยอดนะครับเป็นแหล่งธุรกิจการทำมาหากินที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดลพบุรีก็ว่าได้แต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังครับห้างร้านต่างๆได้ถูกปิดตัวลงหรือว่าเปิดอยู่ก็แทบจะไม่มีลูกค้ามีเพียงรถนะครับที่อาศัยสัญจรบริเวณนี้เป็นเพียงวงเวียนเท่านั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับลพบุรีครับมีแนวคิดพยายามที่จะ แก้ไขปัญหาหลายๆอย่างมาโดยตลอดแต่ปัญหาก็ไม่ได้ถูกแก้ไขนะครับผลสำรวจของจำนวนปริมาณลิงประจำปีพ.ศ. 2566 นะครับอันนี้เป็นตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการพบว่า บริเวณนี้มีลิงอาศัยอยู่ประมาณ 2,200 กว่าตัวเลยทีเดียวครับนี่เป็นปริมาณที่นับได้นะครับแต่ว่ายังไม่รวมที่นับไม่ได้ซึ่งคาดว่าจะมีมากกว่านี้อีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียว เหมือนจะเป็นตู้อิเล็กทรอนิกส์ตู้ไฟส่งสัญญาณอะไรต่างๆปัจจุบันพังหมดแล้วนะครับเพราะว่าลิงน่าจะ เข้ามาเนี่ยครับมาทำลายหมดแล้วเนี่ยระหว่างถ่ายไปลิงก็มาอยู่ด้วยตลอดนะครับ อยู่กับพี่หน่อยเจ้าของร้านเบิร์ดนะครับ ซึ่งอยู่ตรงกับพระปรางสามยอดเลย ขายพวกของ street นะครับ แล้วก็แฟชั่นแต่งตัวของผู้ชาย แต่ที่แปลกคือร้านนี้อยู่ร่วมกับลิงได้ยังไงครับ
เราก็ทนอยู่อะเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีอ่ะเดี๋ยวนี้มันออกลูกออกหลานเยอะขึ้นทุกวันไง เมื่อ10 ปีที่แล้วแถวนี้จะไม่ค่อยมีเลย พอ10 ปีหลังนี่มันก็แบบแพร่พันธุ์ไง
แปลว่าลิงอยู่มานานแล้ว แต่ว่าค่อยๆเพิ่มจำนวนเยอะขึ้น
จำนวนขึ้นเยอะขึ้นครับอย่างหลังคาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะใช้อย่างสงครามอะถ้าเราไม่นั่นมันก็ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเนี่ยนี่กระจกแตกโดดเดินเนี่ยดู
โอ้
โอ้รถลาเนี่ยจอดได้ที่ไหน มันกัดกระจุยหมดเลย
ภาครัฐเขาพยายามแก้ไขอยู่หลายอย่างเลยครับ แล้วรู้สึกช่วงเวลาที่ผ่านมาที่พยายามแก้ไขกันมันเห็นผลไหมมั้งบ้างไหมพี่น้อย
ไม่เห็นผลเลย
เออ
20 ปีมานี้ผมไม่เห็น หน่วยงานไหนมารับผิดชอบเลย พอมีกระแสทีก็ว่า
ก็แก้ไขทีหนึ่งเหมือนจะแก้ไข
แก้ไขดีแล้วก็หายไป
เขามีกระแสว่าหลายๆคนเริ่มมีแนวคิด set zero หรือว่าเอาค่าให้หมดเลยพี่เห็นด้วยไหม
ไม่เห็นด้วยหรอกคืออยากก็ว่าไอ้ลิงที่แก่ๆหากินไม่ได้เอาไปอยู่สถานที่หนึ่งเวลานักท่องเที่ยวมาลพบุรีก็พานักท่องเที่ยวไป
เออ อ๋อก็คือหาสถานที่ให้ลิงอยู่ด้วยก็ดีไม่ได้อยู่แบบปนกันกับคนไปหมด่เลย
ให้ลิงอยู่ ใช
ร้านเปิดมานานอยู่ร่วมกับลิงมาขนาดนี้ทำไมพี่หน่อยยังไม่ย้ายร้านเบิร์ดไปที่อื่นครับ
เพราะเราคนลพบุรีอ่ะจะย้ายไปไหนอ่ะเราก็ต้องหาเกิดลพบุรีอ่ะ มันก็ต้องทนอยู่ไป
ก็เดี๋ยวผมจะใช้เวลานี้ครับในการเดินทางไปตรงพี่เสื้อฟ้าถ้ามองเห็นจริงๆมันไม่ไกลนะครับแต่สำหรับเราถ้ามีลิงอยู่ตรงนี้มันดูไกลมากแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวลองเดินทางไปครับว่าความยากลำบากที่ชาวลพบุรีเขาพูดถึงกันเนี่ยในฐานะเราที่เป็นคนต่างถิ่นต้องมาใช้ชีวิตสั้นๆแบบนี้มันลำบากแค่ไหนเราดูครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยครับลิงเยอะมากถามว่ากลัวไหมผมกลัวนะ เพราะว่ากลัวมันกัดเนี่ยดูสภาพโอ้โห ทั้งขี้ทั้งขยะนะครับเยอะมากนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ ยังเปิดอยู่นะครับเขาทำแผงเหล็กนะครับป้องกันลิงไว้ นู่นดูตรงนู้นนะลิงเกาะหัวเลย <laughs> พี่เป็นคนลพบุรีป่ะครับ อาจจะขอสัมภาษณ์นิดนึงว่าพี่อยู่ร่วมกับลิงได้ไงพี่ดูไม่กลัวลิงเลยทุกวันนี้พี่หน่องใช้ชีวิตอยู่กับร่วมกับลิงได้ไงครับ
ก็นี่ไงพี่ตัวเนี้ยมันโดนไฟช็อตแล้วพี่ให้ยามันใช่
โอ้ยนี่ อ๋อพี่หน่องมาให้ยา
ให้ยามันคือป้อนทางอาหารคือแอบให้เขา แต่มันดีขึ้นแล้ว ตอนนั้นมันป่วยอยู่ คือแบบเลือดโซกแล้วกระดูกโผล่มันคงจะโดนไฟช็อตแล้วตกจากที่สูงตกลงมา
ตกลงมา นี่คือพี่หน่องแวะมารักษาเป็นประจำเลยเหรอครับตอนนี้พี่หน่องเขาก็มีกระแสหลายอย่างเลยเกี่ยวกับลิงที่ลพบุรีเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันมีคนเห็นด้วยให้ลิงอยู่อาศัยได้แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆบริเวณนี้
ใช่ถูกต้อง มัน
ห้างร้านเริ่มมาอยู่กันไม่ได้
ใช่ใช่ใช่มันก็อยู่มันจะคือลิงมันเยอะขึ้นนะเราก็เข้าใจเนาะ
จริงๆหลายๆปีแล้วแหละภาครัฐหลายหน่วยงานเขาพยายามแก้ไขจนถึงขั้นเขาบอกว่า จะ set zero ให้หมดเลยหรือว่าฆ่าลิงให้หมดอะไรเงี้ยพี่หน่องเห็นด้วยไหม
เออ โอ้ มันก็ไม่ใช่นะไอ้อย่างนี้ไม่เห็นด้วยนะคือใช่ไหมเพราะว่าเนาะเขาก็มีชีวิตถ้าจะเอาเขาไปไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งก็คือโอเค
ทุกวันนี้ที่ลิงมันเยอะขนาดนี้มันมาจากไหนกันครับ
ก็ มันมาจากไหนหรอก็มันก็มาจากแถวนี้น่ะคือเราคือจะอุ้ยคือจะอุ้ยคือจะอุ้ย เห็นไหม
เอาไปแล้ว
เห็นไหมเนี่ยมันเป็นนักล้วงกระเป๋าชั้นหนึ่งเลยล่ะต้องระวัง
ลิงเยอะขนาดนี้มันเป็นประโยชน์หรือมันเป็นโทษบางทีเขาบอกว่า ลิงก็มีผลต่อการท่องเที่ยวแต่สำหรับพี่หน่องมองว่าไงครับ
พี่ก็ว่ามันเยอะเกินมันจะเป็นโทษไปแล้วมันเยอะแล้วมันก็แย่งเขาบางทีสงสารน้องนะซื้อของมาเต็มตะกร้ายังไม่ทันไรเลยมันกระโดดฟึบ รถมันก็ต้องล้มของกินก็ต้องกระจายถูกป่ะเออมันก็น่าสงสารน่ะ
เรียกว่าสองด้านนะพี่หน่อง
เออสองด้าน
โดยอย่างที่บอกครับว่าลิงมันเยอะมากแล้วก็ไม่มีใครมาดูแลจัดการที่ดีพอนะครับทำให้ร้านรวงแถวนี้ต้องหาวิธีป้องกันตัวเองดูอย่างร้านนี้ครับก็นำเอาหัวเสือเนี่ยครับมาวางไว้ตามจุดต่างๆนะครับเพื่อที่อย่างน้อยลิงเห็นก็กลัวแต่เท่าที่ถามหลายๆคนมาเขาบอกว่ามันก็กลัวแค่ชั่วคราวแต่พอมันเรียนรู้ได้มันก็ไม่กลัวแล้วไม่สนใจครับแต่ตามจุดเนี่ยเขาจะมีป้ายบอกหมดเลยครับว่าห้ามให้อาหารแล้วก็ระวังลิงทำลายงัดแงะ ขอบยางอะไรต่างๆ
ภายหลังการสอบถามและพูดคุยกับชาวลพบุรีหลายๆคน ก็ทำให้ผมได้ทราบว่าแท้จริงแล้วนั้นทางการลพบุรีมีความพยายามในการแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับลิงมาอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงได้มีการจัดสร้างสถานที่ที่มีชื่อว่านิคมลิง สถานที่จัดระเบียบลิงเพื่อนำลิงบางส่วนมาอาศัยอยู่ภายในนี้ ทว่าหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านิคมลิงไม่เคยถูกใช้งาน ถูกปล่อยให้ทิ้งร้างมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว
เขาบอกว่า หน่วยงานจะเอาไว้นำลิงบางส่วนนะครับมา เลี้ยงไว้ที่นี่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับ มีแพะมาอยู่แทนลิงนะครับมาอาศัยอยู่แทนลิงซึ่งเมื่อเราเดินเข้ามาก็ไม่เห็นมีลิงสักตัวนะครับนอกจากแพะที่อยู่กัน2 3 4 ตัวเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ แล้วก็ใช้งบประมาณนะครับจากป้ายที่เห็นเมื่อกี้ประมาณ7ล้านบาทก่อสร้างเสร็จตั้งแต่ปี65นะครับนี่จะเข้าสู่ เราบันทึกเทปกันในช่วงใกล้เข้าสู่ปี67แล้วนะครับก็ยังไม่มีลิงสักตัวมาอาศัยอยู่บริเวณนี้ครับมีแต่เพียงแพะนะครับที่มาอยู่บริเวณนี้
จากการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ทำให้ผมได้ทราบว่าสาเหตุที่นิคมลิงถูกทิ้งร้างโดยปราศจากการอยู่อาศัยของลิงแม้แต่ตัวเดียวเป็นเพราะติดเงื่อนไขหลายๆอย่างที่ทำให้ไม่สามารถนำลิงมาอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นการติดเงื่อนไขกับกรมอุทยานแห่งชาติซึ่งถือว่าลิงเป็นสัตว์คุ้มครองไม่สามารถนำมากักขังหรือนำมาอาศัยอยู่ในนิคมลิงได้ แต่นี่ไม่ใช่เพียงเหตุผลเดียวยังมีเรื่องของงบประมาณในการจัดสร้างนิคมลิงซึ่งถูกใช้ไปหมดแล้วกว่า 40 ล้านบาทซึ่งในแรกเริ่มนั้นถูกใช้โดยงบประมาณของจังหวัดกระทั่งสร้างจนแล้วเสร็จยังไม่สามารถเปิดใช้ซึ่งหากจะเปิดใช้นิคมลิงได้ก็ต้องเบิกงบเพื่อจัดการในส่วนนี้เสียใหม่ปีหนึ่งต้องใช้งบประมาณหลักล้านซึ่งต้องคิดต่ออีกว่างบประมาณส่วนนี้จะนำมาจากไหนนี่จึงเป็นปัญหาคาราคาซังที่ทำให้นิคมลิงอีกหนึ่งความหวังในการแก้ปัญหาลิงลพบุรียังไม่คืบหน้า แม้ในปัจจุบันลิงอาจเปรียบเสมือนสัญลักษณ์หนึ่งของจังหวัดลพบุรีไปแล้วแต่หลายคนโดยเฉพาะกับชาวลพบุรีหรือคนต่างถิ่นอาจมองในมุมที่ต่างออกไปเพราะแม้มนุษย์จะสามารถอยู่ร่วมกับลิงได้แต่ต้องเป็นการอยู่ร่วมกันโดยที่ไม่เบียดเบียนกันแทบจะจินตนาการไม่ออกเลยทีเดียวหากปัญหาของลิงยังไม่ได้รับการจัดการหรือได้รับการจัดสรรที่ดีพออนาคตย่านนี้ซึ่งควรเป็นย่านเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรหรือมนุษย์ควรย้ายถิ่นฐานออกไปเพื่อยกย่านนี้ให้กับลิงเพียงเพราะการจัดการของมนุษย์ที่ยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้